สวัสดีครับผมมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง X Concept X Channel นะครับผมทาง YouTube ที่นี้ที่เดียวนะครับผมวันนี้เราก็เจอกันอยู่ที่เดิมนะครับผมขอบคุณสถานที่มาณที่นี้นะครับกับ Toy Car Studio นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวรถ rare item อีกหนึ่งคันนะครับผมขอบอกว่าคันนี้ค่อนข้างหายากเลยนะครับผมมาพร้อมกับชุดแต่งอะไรนั้นนะครับแล้วรถจะเป็นตัวไหนรุ่นไหนสีอะไรนะครับแล้วชุดแต่งอะไรนะครับมาติดตามชมกันเลย เอาละครับเรามาดูคันนี้นะครับผมซึ่งเป็น Nissan Cube นะครับผม แซด สิบเอ็ด นะครับตัวถังพิเศษสุดเลยนะครับตัวถังขึ้นต้นด้วย วาย แซด นะครับซึ่งเป็นตัวถังเครื่อง พันห้าร้อย แท้ๆจากโรงงานเลยนะครับผมและคันนี้ยัง มีความพิเศษอีกเข้าไปอีกก็คือมีชุดแต่ง RS นะครับรอบคันแท้ๆจากโรงงานนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันเลย เอาละครับชุดแต่ง RS นะครับก็ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็น RS หรือว่า Racing นะครับผมก็จะมาพร้อมกับกันชนหน้าลายสปอร์ตนะครับผมกระจังหน้าแบบสองช่องลายสปอร์ตนะครับผมไฟตัดหมอกแบบมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับและที่สำคัญก็จะเป็นไฟหน้าแบบทรงกลมนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเครื่อง พันห้าร้อย เท่านั้นนะครับผมและยังไม่พอด้านข้างทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมก็จะมีสเกิร์ตข้างมาด้วยนะครับด้านท้ายมาพร้อมกับไฟท้ายแบบขาวแดงนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเครื่อง พันห้าร้อย เท่านั้นนะครับผมเป็นไงครับตัดกับสีดำทำให้สวยมากขึ้นใช่ไหม เรามาดูล้อกันบ้างนะครับล้ออันนี้จะเป็นล้อกระทะนะครับพร้อมฝาครอบลายเฉพาะของเครื่อง พันห้าร้อย เท่านั้นนะครับผม เอาละครับเรามาดูภายในกันบ้างนะครับผมตัวนี้อย่างที่บอกนะครับผมเป็นเจ้า Nissan Cube เบาะสองแถวนั่นเองนะครับผมเรามาดูภายในนะครับก็เหมือนเช่นเคยนะครับผมแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผมมาพร้อมกับเรือนไมล์แบบขาวนะครับหรือว่าเป็นสีบรอนซ์นั่นเองนะครับด้ามเกียร์ก็จะเป็นแบบทรงสปอร์ตทรงกลมนะครับแล้วก็จะมีปุ่มสปอร์ตอยู่ที่ปลายเกียร์นะครับผมคันนี้มากับออปชั่นเป็นแอร์ลูบิดนะครับมีสี่ speed พัดลมด้วยกันนะครับผม และที่สำคัญนะครับอย่างที่บอกไปนะครับเป็นเอกลักษณ์ของ RS นะครับภายในจะเป็นสีดำนะครับผม นะครับแผงประตูนวมก็จะเป็นสีดำนะครับผมเป็นลายเฉพาะของ RS เท่านั้นนะครับผม เรามาต่อกันด้วยอุปกรณ์มาตรฐานนะครับผมก็เป็นสวิตช์กระจกขึ้นลงออโต้ฝั่งคนขับนะครับพร้อม central lock และระบบล็อกกระจกนะครับผมส่วนด้านล่างก็จะมีเบรกคันเร่งนะครับแล้วก็เบรกมืออยู่ตรงด้านเท้านะครับแล้วก็ปุ่มเปิดฝาถังกับเปิดฝากระโปรงจะดูด้านตรงหัวเข่าเรานั่นเองนะครับผม พวงมาลัยก็ปรับสูงต่ำได้นะครับแต่ดึงเข้าหาตัวแล้วก็ดันไปไม่ได้นะครับปรับได้แค่สองระดับก็คือขึ้นกับลงนะครับผมมาพร้อมกับไฟหน้าปรับระดับแบบมีปุ่มหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าได้นะครับผมคันนี้เป็นออปชันเป็นกุญแจรีโมทธรรมดานะครับไม่ใช่ keyless นะครับผม นะครับ อุปกรณ์มาตรฐานก็มีมาให้ครบนะครับ กระจกมองหลังนะครับ ตัดแสงได้นะครับ บังแดดมีกระจกแต่งหน้าให้ด้วยนะครับ ทั้งคู่หน้าเลยนะครับ ทั้งซ้ายและขวา นะครับ ไฟส่องแผนที่นะครับ ผมอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะครับผม นะครับ ทุกอย่างนี้เราคลีนทำความสะอาดเรียบร้อยมาให้หมดนะครับ ตามแบบสไตล์ Toy Car Studio นะครับผม ตัวนี้ นะครับ ไฟส่องเก่งแล้วก็มีนะครับผมนะครับ ปรับเป็นแบบเปิดประตูแล้วเปิดแล้วก็ปิด แล้วหรือว่าเปิดค้างก็ได้นะครับผม อ่ะ เรามาดู ด้านหลังกันบ้างนะครับผม อย่างที่บอกนะครับว่าตัวนี้เป็นตัว Rare Item หรือว่าตัวพิเศษนะครับ นวมลายแบบ RS หรือว่าเป็นเบาะผ้าลาย RS ดำนะครับผมนะครับ มีนวมแผงข้างมาให้ด้วยนะครับ รวมทั้งเบาะตรงรุ่นจากโรงงานนะครับ คันนี้ขอบอกได้เลยว่าเป็น RS แท้ๆมาจากโรงงาน และเป็นเครื่อง พันห้าร้อย ด้วยแท้ ไม่ได้เปลี่ยนเครื่องในนี้ด้วยนะครับผม นะครับ แอดมินเห็นแล้วรีวิวแล้วน้ำลายไหลไม่หยุดเลยนะครับผมอยากจะเก็บไว้เองซะด้วยซ้ำนะครับผมอ่าที่ข้างหลังก็มีเป็นที่วางแขนพร้อมที่วางขวดน้ำหรือว่าวางแก้วน้ำให้ด้วยนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกสบายกับผู้โดยสารตอนหลังนั่นเองนะครับผมอ่ะเรามาเปิดดูฝาท้ายกันต่อนะครับผม เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม ขอบอกว่า Nissan Cube นะครับ เป็นรถที่อเนกประสงค์มากสุดๆ เท่าที่แอดมินเคยสัมผัสหรือว่าเคยใช้มานะครับ ที่เก็บของเยอะมากๆนะครับผม ด้านหลังเราเบาะเราปรับแยกพับแบบเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับผม สามารถบรรจุตู้เย็นหรือว่าทีวี ห้าสิบ นิ้วเข้าไปได้เลย หรือว่าเครื่องซักผ้าก็ได้นะครับผม หรือว่าบางท่านจะไปทำเป็นร้านกาแฟสไตล์มินิมอลก็ยังได้นะครับผม เห็นไหมมีที่แขวนร่มด้วยนะครับผม ขอบอกว่า ญี่ปุ่นออกแบบมานะครับผม สุดยอดมากๆนะครับท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชมเรามาดูฝาถังน้ำมันกับที่เปิดฝากระโปรงหน้านะครับผมขอบอกว่าฝาถังหรือว่าตำแหน่งฝาถังอยู่ทางด้านคนขับนะครับผม ก็เหมือนรถทั่วไปนะครับเติมแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าหรือว่าเบนซินได้เลยนะครับผม เรามาดูตำแหน่งนะครับผมในการเปิดฝากระโปรงหน้านะครับผมเห็นไหมกระจังหน้ามันจะเว้าไว้ให้เรานิ้วสอดนะครับแล้วก็ดันไปทางด้านซ้ายนะครับผมแล้วก็อีกมือหนึ่งก็เปิดฝากระโปรงดันขึ้นมาได้เลยนะครับผม นะครับ ทุกอย่างอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้มากๆนะครับ หรือว่าใหม่มากๆนะครับผม เก็บช่วงล่าง เก็บเครื่องวัดกำลังอัด ดูแลในส่วนที่มันเสียหายทำให้มันดีขึ้นนะครับผม แล้วก็ให้คงทนได้นานใช้ได้ยาวๆกันเลยนะครับผม เปลี่ยนของเหลวใหม่หมดอีกด้วยนะครับผม นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ตัวถังต้องเป็น วาย แซด เท่านั้นนะครับ ถึงจะเป็นเครื่อง พันห้าร้อย แท้ๆจากโรงงานนะครับ เขาบอกว่าคันนี้ rare item มากๆนะครับผม เครื่อง พันห้าร้อย ตรงรุ่นยังไม่พอนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง RS อีกด้วยนะครับเอาละค่ะ มาถึงตอนสุดท้ายกันแล้วนะครับ ซึ่งเราจะจากลาคลิปนี้กันไปแล้วนะครับผมต้องขอขอบคุณสถานที่ดีๆจาก Toy Car Studio นะครับผมบริหารงานโดยคุณโจ้แล้วก็พี่อู๋มาด้วยนะครับผม ฝากติดตามคลิปกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ